ทำสัญญามรณะกับธิดาอเวจีเนี่ยคุ้มไหมนะ นั่นสินะ สวัสดีครับผมการจากช่องการ Ultra Anime คลิปนี้ก็จะเป็น เรื่องสุดท้ายของ โปรเจกต์ แนะนำแนะนำ Anime Anime สยองขวัญในธีมวันฮาโลวีนแล้วนะครับ นี่คือเรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายแล้วล่ะเนาะ แล้วเราก็อยู่กับเรื่องเอ่อ Jigoku Shoujo หรือว่าที่ภาษาไทยก็คือสัญญามรณะธิดาอเวจีประมาณนี้แหละครับ คราวนี้เนี่ยก็เป็นแนวสยองขวัญแบบจริงๆแล้วล่ะเนาะ ก็โดยคอนเซปต์หรือว่าเรื่องราวของเรื่องนี้เนี่ยก็จะ มีคอนเซปต์ประมาณว่ามีเว็บไซต์หนึ่ง ชื่อ ชื่อว่าสาถึงอเวจี ถ้าเข้าเว็บไซต์นี้เนี่ย ถ้าเข้าเว็บไซต์นี้ตอนเที่ยงคืนตรง แล้วพิมพ์ชื่อของคนที่เราเกลียดหรือว่าอยากแก้แค้นเข้าไป แล้วกดส่ง จากนั้นเนี่ย ก็ คนคนนั้นก็จะถูกส่งลงถูกส่งลงนรกทันทันที แต่ว่าก็มีก็มีผลย้อนกลับนั่นก็คือ คนที่ส่งคำขอเมื่อตายไปแล้วก็จะต้องตกก็ก็จะต้องตกนรก ก็จะต้องตกนรก ก็จะต้องตกนรกเช่นกัน ล่ะนะ โดยรายละเอียดของเรื่องนี้จริงๆเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวของ คือเมื่อกดส่งไปแล้วเนี่ยสารก็จะไปถึงเอ่อ เด็กสาวที่ชื่อเอ็นมะเอ็นมะไอที่ทำ ที่คอยรับเรื่องนี้แล้วก็คอยจัดการกับคอยจัดการเรื่องนี้พร้อมกับพวก ทีมของทีมของเธอนะ <laughs> หลังจากที่รับสารและตรวจสอบอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ ส่ง ตุ๊กตาฟางที่มีเชือกสีแดง ที่มีด้ายสีแดงผูกอยู่ถ้า ถ้าคนคนนั้นตัดสินใจจะจะแก้แค้นจริงๆก็ดึงก็ให้ดึงด้ายแดงออกจากนั้น สัญญาก็จะ เสร็จสมบูรณ์และ เธอกับ เพื่อนๆก็จะ ดำเนินการส่งคนที่ต้องการจะล้างแค้น ลงนรกให้อะไรประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นคนที่ขอหลังจากหลังหลังจากที่ตายแล้วก็จะ ต้อง ลงนรกลงนรกเช่นกันก็โดยจะมีสัญสัญลักษณ์สัญลักษณ์เฮ้ย สัญลักษณ์เหลือเอาไว้แหละนะ คอนเซปต์ รวมๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โดยเหตุการณ์ก็จะเปลี่ยนไป เรื่องราวหรือเหตุการณ์ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆรูปแบบของความแค้นก็เปลี่ยนไป จบเป็นตอนๆไปแล้วนะ ก็ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นแค้นเพราะว่าโดน แกล้ง หนักๆหรือว่า หรือว่าโดน โดน stalker ตามติดตามอะไรประมาณนี้หรือว่า หรือว่าเพื่อน ถูกถูกถูกทำร้ายจนตาย หรือ หรือว่าหมาที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนคนสำคัญตาย จากไป เออซึ่งที่จริงเนี่ยผมเองก็เพิ่งดูไปได้แค่ประมาณสี่ตอนเองเพิ่งจะมาตัดคลิปเพราะว่า ต้องให้ทันวัน วันฮาโลวีนนี้แล้วนะครับ <laughs> แต่เท่าที่ดูเนี่ยคน คนที่ถูกล้างคนที่ถูกล้างแค้นเนี่ยก็ดูจะเลวจริงๆแล้วนะ แต่ว่า ดูดูมาแล้วดูไปดูมาแล้วแลกแลกกับ แลกกับการที่ต้อง แลกกับการที่พอตายแล้วต้องลงนรกนี่มันคุ้มกันหรือเปล่านะ อันนี้ก็น่าคิด ซึ่งก็ในแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีฉากที่สยองขวัญต่างกันออกไป เลยนะ แล้วก็มีฉากที่เหมือนกันทุกตอนฉากจบที่เหมือนกันทุกทุกตอนอย่างฉากพายเรือพาไปนรกนรกนรกอะไรประ ประ ประมาณนั้น ก็อย่างที่บอกไว้ว่า มันก็น่าคิดว่าการล้างแค้นแบบนี้การล้างแค้นแบบนี้เนี่ยเนี่ยมัน คุ้มค่ากันหรือเปล่านะ กับเรื่องนี้แหละนะครับ ก็เรื่องนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เท่านี้ทั้งสามเรื่อง เท่าเท่านี้โปรเจกต์ของ เรื่องสยองขวัญทั้งสามเรื่องต้อนรับฮาโลวีนก็ครบแล้วล่ะนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชวัส